สู้ต่อ เราก็มีสองอันเร็วๆสู้ต่อ
รูปกับจีไทย เอ็นกันเร่งกัน
อันนี้เติมก่อนเติมก่อนเติมปืนเล็กก่อนเติมปืนเล็ก สู้ต่อสู้ต่อ
เอาล่ะสมจึกได้หลายลูกแล้ว
ไปแล้วจ้าเดี๋ยวพบกันใหม่เด้อจ้า
แม่ถือกระเป๋า
เป็นถึงน้องเสียหนักมันจะมาอุ่นไปเย็นนะคะ เปียกบนกัน
ไม่หน่อยกลับแล้ว
มารถแล้ว
ไปรถไฟดิ
เดี๋ยว
ไม่ได้เซ็นเสื้อคือแม่เลย
หยุดตั้ม
ชีจาก ลูกยิงแม่
ไม่มี
เกิดเหตุไม่คาดฝัน หลังเวทีหมอลำ ลูกสาววัย 17 ปี มันยิงแม่
ยิงแม่ด้วยน้
ได้ขอรอ กระดับ เอาบอต้อง บอขึ้นชื่อไหม เกิดเหตุสลดหลังเวที เด็กหญิงวัย 17 ปีกระหน่ำยิงแม่
แม่ยัง
เปียกหมดยอด เด็กหญิงวัย 17 ปียิงดัก
ำ
คือพจมานใช่คืออยู่นะ
พจมานสว่างจ้า
อยากไว้หลับหัวแดง
ฉีดปอมแปมมานะปอมแปมไม่ค่อยอาบน้ำ
ตำรวจมาใช้ มาอาบน้ำก่อน พีคมาก
รถไปเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถเปลี่ยน
โอ้โอ้ยกระติกขึ้นรถแล้วนะ
เฮ้ยจะยิงมันเปียก
ตอนนี้ยายไรเป็นโรคกลัวน้ำ ยายไรละ
ถึงรถยิ่งแล้วถึงรถยิ่งแล้ว
เออสิทธิ์ปูบ่ค่อยอาบน้ำนี่ละทึกแล้ว ครับเดินทางปลอดภัยยาลูกสาว
น้ำน้ำมาน้ำมา เอาน้ำมา เอาน้ำมา
<laughs>
ใจ
เพียบ
พ่อเล่นน้ำ
สองวัน
โอ้ข่าวพอถึงเลย ข่าวพอถึงเลย
ผู้ใดยิ่งปีสีน้ำเบิ้งเบิ้ง
เฮ้ย เออ
แต่เมื่อกี้พูดเสียไรดอก แต่ละว่ากัน อุ้งเองที่แกล้งเฉยๆนะครับ
รู้สึกไม่ปลอดภัย
โอเคมีอะไรว่ามาไหมเนี่ย
มีอะไร
เขาคือมายังปืนอุ้งอิงว่า
อ่า
เดินทางปลอดภัยเจอกันอีกวันสองวันค่ะ
อีก2 วันเจอกันพี่สองคนเหงาแน่ๆเลย ขอบคุณค่ะเด็ก
เราไม่มีอะไรจะดูเลย
เพราะเป็นยังไงเตรียมทับข้าวนี่ล่ะดอก เดี๋ยวสีแคปเลยสดมาลงทุกๆ8 วินาที
โอ้โห
อย่าติดตามเองลาเพื่อน
ไหวบินแม้แต่บัตร
เดี๋ยวบ่อยบินไล่ชั่วโมงนึงก็ได้ประมาณ3 คลิป
ไป
เดี๋ยวไม่มีจะบอกอย่างที่นั่งยิ้มเลยจะนั่งยิ้มไปสิบอกตัวทีตัวเดียว ตอนนี้ผมกินปูแล้วค่ะปูกำลังเข้าปาก กินแกะปูแล้ว
เอาเจบีไห่นะ ไปไหนคือไห่เอาไห่
เอาแม่
น้ำหาผัวไปเห็น
เฮ้ยมาทางว่าแล้ว
ให้น้ำหาผัวไปเห็นที่รอ
วายมาสร้างวาย
เขาดีใจเดี๋ยวผัว
ลูกเขาละพี่
ฝนตกแล้วค่อยๆขับรถนะจ้า ฝนตกแล้ว
เปียกแล้ว
เปียกหมดแล้ว
ไป ไปลงไป
บ๊ายบายค่ะมันเอง
พักผ่อนพี่น้อง
เดินทางปลอดภัยจ้า
มีป่วยกับพวกไหนพัก มีผู้ได้พัก2 วันแบบเต็มๆ ไลฟ์สดดูๆเลยนะจะเข้าไปพูดหรอก ถ้ากินขาปูเดี๋ยวจะพาให้เองอุ้งอิงกำลังแกะขาปู
ระวังแก้วหัก ห้ามให้ห้ามให้เราจะไปพักกันไปทะเล Happy birthday พ่อ ห้ามร้องนะพ่อ อยากฟังคำนี้ ไม่ปลอมเลยพี่แองจี้ไม่ปลอมมาก เดินทางปลอดภัยครับบ๊ายบาย
จ้าน้องจ้าเดินทางปลอดภัยนะ
ไปเจอกัน
on tour bye bye ปิดประตู
ปิดประตู
ตีแมว
ยับประตู
ตีแมว
มงคล เปิดประตูให้เปียกหน่อย
ไม่มงคลไม่อยู่มงคลไหนก็ไม่รู้
นักข่าวสาวท่านหนึ่งครับผม
ขอให้ปังปัง
รู้สึกยังไงบ้างครับไม่ได้โล่เงิน
รู้สึกให้ค่ะ
ตกใจเลย
ไม่ยังไม่ดีดีใจไม่ทันค่ะเพราะว่าคาตกใจอยู่
อะไรคือคาตกใจ
Thank you very much.
คุณแล้วภาษาอังกฤษ
ฝรั่งฝรั่ง
พลังโคก
Thank you.
ฝรั่งโขกทางไหน
เย้สวัสดีค่ะ
โอเคค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้สำนี้ได้เป็นนกันแล้วกันครับผม สวัสดีครับ